กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับผม คิดว่า เป้าหมายของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญครั้งนี้ พวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ผู้เสนอยติและผู้อภิปราย รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามเรา อภิปรายในวันนี้นะครับผมคิดว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือว่าเราต้องการสันติภาพและสันติสุข ผมคิดว่านี่คือบทบาทของรัฐสภาที่ทำหน้าที่ในการ สร้างพื้นที่ สร้างความปลอดภัยและสร้างเวทีโดยเบื้องต้น สรุปแล้วถ้าหากว่ามันมีรูปแบบแนวทางอย่างไรเราก็เสนอให้ฝ่ายบริหารผมคิดว่าวันนี้ เรามีพื้นที่แบบนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความถูกต้องและเหมาะสมนะครับท่านประธานครับ เหตุผลอย่างนี้ครับท่านประธานผมคิดว่าจริงๆแล้วผมก็ได้ทราบข่าวตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับความไม่สงบในภาคใต้นะครับแต่ปี 2547 นะครับผมคิดว่าเป็นประเด็นที่มีความ ชัดเจนแล้วก็มีความรุนแรงที่เราทราบมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาท่านประธานครับ เราต้องสูญเสียคนประมาณไม่ต่ำกว่า 7,500 กว่าคนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าพี่น้องประชาชน ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมหรือพี่น้องที่อยู่ตรงข้ามกับทางความคิดของพวกเรา เราต้องสูญเสีย งบประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านตลอดเวลา 20 ปีผมคิดว่านี่คือเหตุผลที่เพียงพอที่พวกเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสนทนาในการเปิดพื้นที่ให้มีกลไกในการคุยกัน หลายคนบอกว่ามันเป็นความขัดแย้งในทางประวัติศาสตร์ทางความเชื่อ หลายคนก็บอกว่าเป็นความขัดแย้งที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่มีอำนาจในทางกฎหมายหรืออำนาจ นอกกฎหมาย หลายคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของการ ความขัดแย้งเรื่องการแบ่งแยกดินแดนผมคิดว่าทั้งหมดที่เป็นประเด็นข้อสงสัยเหล่านี้พื้นที่รัฐสภาควรจะเป็นพื้นที่ในการออกมาพูดคุยและสื่อสาร การที่พูดคนละครั้งพูดคนละทีพูดคนละมุมจะเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่มีความ ขับเคลื่อนและแตกต่างออกไปอันนี้คือเหตุผลที่ผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับ ท่านประธานครับผมคิดว่ารัฐสภาแห่งนี้ ไม่ควรปล่อยให้ผู้ใดจะต้องสูญเสียชีวิต จากความรุนแรงความเข้าใจผิดความขัดแย้งในพื้นที่ภาคใต้อีกแล้ว ที่ ผมเสนอและพูดอย่างนี้เพราะว่าพี่น้องชาติพันธุ์ของผมครับท่านประธานครับ ก็สูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ภาคใต้ นะครับพี่น้องชาติพันธุ์หลายคนนะครับที่อยู่ตามชายแดนก็ดีอยู่ในต่างจังหวัดที่ทางเชียงใหม่นะครับทางแม่ฮ่องสอนทางตากครับ เป็นทหารพรานอาสาสมัครนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ และถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ หลายๆครั้งนะครับพี่น้องก็ส่งสารมาว่า เราได้สูญเสียพี่น้องของเรานะครับจากการทำงานในพื้นที่เพราะนั้นก็คือว่า เราในฐานะพื้นที่ รัฐสภาที่จะเปิดให้กับทุกส่วนเนี่ยเข้ามามีพื้นที่ในการสื่อสารเหล่านี้นะครับเราไม่ควรจะให้เกิดการสูญเสียชีวิต ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกแล้วครับ ท่านประธานครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะครับเหมือนกับพวกผมเนี่ยนะฮะ พี่น้องทางภาคใต้ที่มันมีพื้นที่ความขัดแย้งมายาวนานนะครับผมคิดว่ามันมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่า ก็เป็นพี่น้องมีพี่น้องชาติพันธุ์ที่มีความแตกต่างทั้งในภาษาความเชื่อและวิถีปฏิบัติ ตรงนี้ถ้าในทัศนะของผมผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมแบบ พหุวัฒนธรรมพหุสังคม เราควรจะหยิบเอาตรงนี้ที่มันเป็นความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยเป็นต้นทุนในการพัฒนา ประเทศทั้งมิติทางเศรษฐกิจมิติทางสังคมมิติทางการศึกษา เพื่อนสมาชิกก็อภิปรายไปแล้วว่าทำอย่างไร ประเด็นเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ หรืออำนาจในการตัดสินใจบางเรื่องนะครับ ทำให้คนพื้นที่นะครับกลไกระดับจังหวัดเนี่ยเขามีโอกาสได้ตัดสินใจที่จะกำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเอง ผมยกตัวอย่างกรณีเรื่องที่ดินและป่าไม้เนี่ย พี่น้องที่เชียงใหม่พี่น้องที่แม่ฮ่องสอนพี่น้องภาคเหนือกับพี่น้องทางใต้มีปัญหาเดียวกันนะครับ ก็คือกฎหมายทับที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ประเด็นเรื่องนี้ผมเคยติดตามกรณีการแก้ไขปัญหาเรื่องเทือกเขาบูโดครับท่านประธานครับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าวิธีการมองเรื่องสิทธิ์และวิธีในทางวัฒนธรรมมันมีความแตกต่าง กรณีเทือกเขาบูโดเรื่องสวนผลไม้กับเรื่องไร่หมุนเวียนเนี่ย มันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเขามองเรื่องของสิทธิของชุมชนและกระบวนการบริหารเนี่ยโดยชุมชน เพราะนั้นผมยกตัวอย่างกรณีเรื่องนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของอำนาจในการบริหารจัดการ นะครับโดยพื้นที่และท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่ากรณีภาคใต้เนี่ยประเด็นกระจายอำนาจเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นในการตั้งครั้งนี้นะครับได้พิจารณา นะครับหาทางออกครับ การกระจายอำนาจนะครับผมคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่า อาจจะไม่ได้กระจายทันทีทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราเริ่ม ผ่อนคลายปลดล็อกทีละเรื่องทีละเรื่องได้ไหมและค่อยพิสูจน์ให้เห็นว่า อำนาจและก็ศักยภาพของคนพื้นที่เนี่ยสามารถทำได้จริง ซึ่งเรื่องนี้หมายถึงที่อื่นๆด้วยนะครับแต่ถ้าจะเริ่มต้นที่ทางภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะนำไปสู่พื้นที่การเจรจาการพูดคุยหรือพื้นที่ให้เกิดสันติภาพครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่า กลไกที่สำคัญที่จะนำไปสู่การพูดคุยเหล่านี้นอกจากรัฐสภาแล้วเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของช่วงที่ รัฐสภามีกรรมาธิการวิสามัญในการพูดคุยเหล่านี้นะครับ ผมไม่อยากให้ฝ่ายบริหารได้ปล่อยให้มันเป็นพื้นที่สุญญากาศนะครับหลายๆรัฐบาลอาจจะตั้งกลไกมีรูปแบบมีวิธีการมาบ้างแล้วนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดขอให้มันมีกลไกจะเรียกว่าในทางลับก็ได้จะเรียกว่าในทางเปิดเผยก็ได้หรือจะมีพื้นที่อื่นใดที่จะนำไปสู่ ไม่ให้เกิดความขัดแย้งไม่ให้เกิดความรุนแรงเนี่ยควรจะดำเนินการนะครับโดยเร่งด่วน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ผมคิดว่ากรณีความขัดแย้งในต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่า ถ้าหากว่าตัวอย่างในต่างประเทศนะครับเป็นบทเรียนให้พวกเราผมว่าการตั้งเบื้องต้นให้มันมีพื้นที่ระบายให้มันมีพื้นที่ทางออกหรือว่าให้มันมีพื้นที่พอที่จะไม่มีการปะทุในอันที่เราไม่ต้องการเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าควรจะดำเนินการ อันนี้หมายถึงว่าในช่วงที่กรรมาธิการได้ศึกษานะครับ ประเด็นต่อไปครับท่านประธานฮะ ในส่วนของกรรมาธิการครับท่านประธาน ผมมีข้อเสนออย่างนี้ครับท่านประธานครับ กรณีต่อเรื่อง การตั้งกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าบทบาทของสสในสภา ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนี่นะครับผมคิดว่าสัดส่วนของสสเนี่ยควรจะเกิดขึ้นแต่ผมอยากจะเห็นสัดส่วนของบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องทั้งในทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องทั้งในทางวิชาการเกี่ยวข้องทั้งในตัวที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการครับท่านประธานซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะเรียกร้องไปทุกพรรคการเมืองนะครับหมายถึงโควต้าของรัฐบาลด้วยนะครับว่า มันไม่ ควรจะมีเฉพาะคนที่มีบทบาทหรือว่าเราว่าผู้แทนราษฎรตรงนี้เท่านั้นเพราะเรื่องนี้ผมคิดว่า สมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วว่ามันเป็น ประวัติศาสตร์บางส่วนที่จะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรครับจะต้องมีการ ทำความเข้าใจร่วมกัน ยอมรับร่วมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นก็คือว่า ประเด็นที่ผมอยากจะฝากทุกพรรคการเมืองนะครับเปิดใจ เปิดรับบุคคลภายนอกที่จะทำหน้าที่มาร่วมเป็นกรรมาธิการกับพวกเราครับ ท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากกรรมาธิการชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ชุดที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสอยู่ในกรรมาธิการ แต่ มีเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรุนแรงทางภาคใต้ครับท่านประธานครับแต่เป็นกรรมาธิการการละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับในรูปแบบต่างๆ ผมได้อยู่ในอนุ กรรมาธิการความรุนแรงชายแดนใต้และ การกระทำความรุนแรงกับพี่น้องชายขอบในพื้นที่ผมเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการนะครับ ผมได้อยู่กับสสภาคใต้นะครับ 2-3 คนนะครับแล้วก็ได้ลงพื้นที่ทางภาคเหนือ กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นรอบนี้นะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับได้เอาเอกสารเล่มนี้นะครับซึ่งมีความชัดเจนในแง่ของข้อเสนอบางประการ มีเอกสารที่ท่านสามารถที่จะต่อยอดได้ในแง่ของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องทางใต้เพราะนั้นก็คือว่าอยากจะฝากกรรมาธิการนะครับได้เอาเอกสารส่วนที่สำคัญตรงนี้นะครับในกรรมาธิการชุดที่25เนี่ยประกอบในการทำงานของ กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ